เจ้าของรถแล้วครับนี่สวัสดีครับ
ร้านแม็กมอเตอร์เฮดการาดครับ
โอ้โหขายของเลยเหรอ
ผมขายรถ
ขายรถอ๋อ
ครับ ผมขายรถอยู่คลองสอง
ขอโทษนะพี่ผม
และในพัทยา
ผมไม่ได้รู้จักพี่นะครับขอโทษว่าเผื่อเผื่อพี่เป็นคนดัง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นะโอเคเราคุยกันหน่อยพี่
ครับ
มันคือรถอะไรครับ
มันคือ Hot Rod
Hot Rod
ใช่ฟอร์ด หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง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 เก้า
ใช่
หนึ่งโอ้โห แก่โคตร
ได้ ร้อยปีร้อยปีแล้ว
แก่มากนะ
ร้อยปี
เออ เออ
คุณผิดไว้หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าคุณผิด
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเหรอ
ใช่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเลย
เออ
ซึ่งจริงๆเป็นล้อเกวียนนะจริงๆเป็นล้อเกวียนแล้วมาย่นทำให้เป็น
แต่ง
hot rod
ล้อเกวียนนี่คือล้อไม้
ใช่ ประมาณนั้น
อ๋อแล้วย่นยังไงพี่
ย่นลงมาให้มันเป็น hot rod ก็
ย่นคือย่นเตี้ยโหลด
ต้นเตี้ยใช่
อ่า
ธรรมดาฝรั่งมันจะขี่แบบขี่รถม้าเหมือนมันเหมือนขี่
อ่าฮะ
รถม้าที่เป็นเกวียนล้อเกวียนเหล็ก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไอ้ล้อล้อไม้อะครับ
ครับผมอ๋อคือแบบสมัยนั้นคือเป็นล้อไม้แล้วเฟรมมันไม่ใช่ไม้เหรอพี่
ใช่ ใช่เฟรมนี่เรามายิงใหม่หมดเลย
อ๋อเฟรมมันก็เป็นไม้
ใช่เราไปยิงใหม่หมด
<laughs> ไม้มันผุไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
ผุไหม
ต้องผูกผูกอยู่แล้วตามกาลเวลา
จริงจริงจริงเหรอพี่คันนี้คือแต่ก่อนเป็นไม้หมดเลยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วเครื่องอะไรอะครับ
เนี่ยเครื่องเป็นห้าพันสี่
ของมัน
ใช่
อ๋อเครื่องก็ใช้แบบนี้เหรอ
ใช่ของของ ตัวนี้เป็นเครื่องไม่ใช่ของมันนะเครื่องเป็นเครื่องแต่งนะเครื่องเป็นเป็น
อ๋อ
เป็นเครื่องของฟอร์เอเชฟโรเลต
อืม
ห้าพันสี่ร้อยสี่
อ่าเครื่อง L
ครับ วีแปด
อืมวี แปด
ครับ
เสียงก็สนั่นลั่นทุ่ง
ใช่ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังก็ได้ครับ
แต่งซะแบบว่าไม่ได้เป็นรถไม้เลยนะพี่เนาะ
Hot Rod ครับก็คำว่า Hot Rod อันนี้เป็นแชมป์เมื่อปี
ครับ
สองพันสิบเก้า
เอาเหรอ
งาน Hot Rod นี่แหละฮะ
คือทรงนี้เลย
ตัวนี้เลย body นี้เลยที่เป็นแชมป์ครับ
ว้าว
ก็งานที่แล้วที่จัดที่โชดีซีอ่ะ
นะครับ
ครับ แล้วนี่เราก็ไม่ได้เข้าประกวดเพราะเรา
อ่า
เราเป็นแชมป์แล้วเราก็รักษาไว้
ว้าวนี่มาโชว์
ใช่ครับ
อ่า โอ
เครื่องนิ่งมาก
้ โอ้แต่นิ่มจริงนะ
ใช่นิ่งมาก
ปกติเสียงจะดังลั่นๆหน่อยทำไมอันนี้มันนิ่มอย่างงี้
ใช่ นิ่ง smooth มาก
smooth จริงพี่ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีครับวิ่งได้ปกติ
ถึงทุกวันนี้เมื่อประมาณสามปีแล้ว
ได้
ก็ยังวิ่งได้ปกติ
ปกติครับปกติ
อ๋อแต่งเป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่า hot rod เลยใช่ไหมพี่
ใช่ hot rod เลยครับนี่เลยครับ
อ่า
นี่เลยครับนี่เลยครับให้กันดูนะครับ
อ่า แล้วก็ มันมัน concept มันเริ่มจากอะไรพี่
คอนเซ็ปต์ที่เรามันอยู่ที่เราชอบด้วยรถเนี่ยรถเนี่ยมันรถเมกันเนี่ยเราจะแต่งทรงไหนมันอยู่ที่เรานะ
ถ้าคันนี้ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเราจะทรง original หรือว่า
อ่า
vintage original แต่เราชอบในสไตล์ของ
ครับ
hot rod
ครับ
เราก็เลยทำดัดแปลงยิงคัสซีขึ้นมาใหม่
อืม
ดัดแปลงให้มันดูที่เราชอบอะสมส่วนที่เราชอบอะ
แชสซีใช้ของอะไรครับพี่
คัสซีเนี่ยใช้เหล็กสร้างเหล็กสร้างเลย
อ๋อเหรอ
เหล็กสร้างเลยครับสร้าง
อ๋อแล้วพวกช่วงล่างอะพี่
ช่วงล่างก็เราก็ใส่พวกโช้คพวกอะไรแต่งของเราใส่แหนบก็เป็นแหนบ เราจะรักษาพวกนี้เป็นของเดิมหมดพวกนี้เป็นเดิมหมด
แหนบมันเป็นหน้าตายังไงพี่
แหนบหน้าเนี่ยฮะแหนบหน้านี่ไงแหนบ
อ๋อนี่คือแหนบอ๋ออ๋อมันอยู่แหนบหน้านะ
ใช่ ใช่
อ่า แล้วเบรกเบิร์ครับพี่
เฮ้ยเก้าอี้มันมีสามตัวเนี่ย
อ่า
นี่นี่ชื่อร้านผมครับ
ครับ
อ่าชื่อร้าน
สุดยอดนะพี่แล้วคันนั้นน่ะ ไปดูคันนั้น
ได้ครับ
นี่ อันนี้เป็นอีกแนวนึง
โมเดล Model T
โมเดล T
ฟอร์ด Model T
ทำไมมันถึงมันรุ่นฟอร์ดเยอะจังของยี่ห้อฟอร์ดเยอะจังเลยพี่
ฟอร์ดนี่มันจะออกมาต้นๆของโลกนะเรื่องรถกระบะเนี่ย
อ๋อ
อันนี้จะเปรียบเทียบกับเป็นกระบะคันแรกของโลกเลย
นี่คือจริงๆมันเป็นรถกระบะ
กระบะกระบะกระบะฟอร์ดคันแรกของโลก ใช่รถกระบะครับเนี่ยครับนี่เดิมๆหมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นกระบะฟอร์ดคันแรกฟอร์ดคันแรกของโลกอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็น Model T กึ่งที่จะเป็นรถเก๋งแล้ว
อ่า
แต่ทำเป็นเป็นรถเก๋งแล้ว
อ่าฮะนี่คือเก่งของเขา
ใช่เริ่มเริ่มพัฒนาการเริ่ม
ว้าว
พัฒนาการ
สวยเลยพี่
เริ่มพัฒนาการ
มันก็ยังเป็นไม้อยู่
อันนี้ราคาก็จะเป็นไม้เรา เรามาใช้ไม้ทำมา
อ่าฮะ
ให้ไม้แม่มันคุมกันแดดกันฝนนะ
อ่า
ผมแนะนำตัวผมชื่อพี่แม็กนะพี่แม็กครับ
ครับผม นี่
เราชอบเป็นสไตล์ของรถโบราณเราก็มาทำดัดแปลง
แล้วของเดิม
แต่ก่อนเนี่ยของเดิมไม่ได้ไม้หรอกครับโบราณเนี่ยจะเป็นผ้า
ครับผม
เป็นผ้านะครับเป็นผ้าซุ้มเคยเห็นไหมฮะซุ้มอ่า
อืมอืมอืม
อันนี้เราก็มาดัดแปลงให้มันเป็นไม้เป็นอะไร
โอ้แต่เดาเดาไม่ออกเลยนะพี่ว่าว่าแบบว่ามันเป็นทรงไหนเพราะว่ามันเก่ามากไม่เคยเห็น
เรา ใช่ใช่ body มันเนี่ยหาไม่ได้นะครับหาดูไม่ได้แล้วแต่ช่วงฝรั่งที่เขายังเล่นกันอยู่นะที่เดินทางออกที่ไกลก็ใช้แบบนี้อยู่
เออ ก็ยังมีเหรอครับพี่
เยอะครับเยอะที่อเมริกาเยอะแยะครับยังเล่นกันอยู่
ออกทริปเลยเหรอ
ใช่ออกทริป
อ๋อแต่เขาก็แปลงให้มันใช้งานได้
ออกทริปตะลุยมาเอเชียรอบหนึ่งนะมีมีตะลุยออกมาเอเชียร
มี hot rod ทำแบบนั้นด้วย
อบ ใช่ใช่มีตะลุยมาเอเชียรอบนะใช่
ว้า ว ดูข้างหลังอ่ะ
สวยมากครับ
พี่ผมรบกวนดับเครื่องคันนั้นทีได้ไหมดับ
อ่าได้ได้
อ่า โอ้แต่คันนี้ดูรูปร่างมันกวนกวนดีนะพี่
ครับพี่โกฮะ
ที่โกอ่ะเออ นี่โอ้โชคนี่ทำใหม่
นี่ เราก็ ทำไปหมด
ช่วงล่างอะไรพี่
ทุกอย่างก็ดัดแปลงดัดแปลงนะทำเองหมด
ทำเอง ก็เอาจับนู่นจับนี่มาใส่
ใช่ก็ขี่ได้จริงอ่ะ
อ๋อใช้งานได้จริง
ครับ
โอ้ขี่อยากขี่แบบนี้นี่โคตรเท่เลยนะไปไหนใครๆก็มองนะ
ครับ ฮะก็
ใช่ไหม
เราไม่ต้องการเราต้องการให้มันเป็นสีสันบนถนนนะ
อ่า
สนิมทางหลวงเอออยากขายรอยยิ้มให้กับพี่น้องที่ชอบรถ
อ๋อ
มันก็เป็นสนิมนะเป็นเศษสนิมเป็นเหล็กอะ
ครับ อ่าเดี๋ยว
ที่ทำความสุขให้คนถ่ายรูปไว้ดูถ่ายรูปอะไรกันเนี้ย
อ่าแล้วปกติทำขายรถอะไรครับ
ผมขายฮาร์เลย์อยู่ครับ
อ๋อขายฮาร์เลย์แล้วก็มี
อยู่ที่คลองสองในพัทยาอันนี้ผมอันนี้คือทรัพย์สินที่ผมชอบ
อ๋อ อ๋อทรัพย์สินนะพี่เขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินเราลองเดินวนดูรอบๆอืม
ใช่ครับครับ ทรัพย์สิน ได้เลยครับ
มีอะไรเดิมบ้างเหรอคันเนี้ย
ก็ก็ body เนี่ยเดิมฮะเดิมเดิมเดิม
นี่คือ body เดิมนะ
ใช่
คือได้แค่ body ก็จบแล้วนะจริงๆอ่ากระดอง
ใช่ body กระดองเนี่ยเขาเรียกกระดองนะถ้าภาษาคนเล่นก็คือกระดองเนี่ยกระดองเดิมเดิม
ครับ อืม
เราก็มาทำดัดแปลงให้มัน ดูให้มัน ร่วมสมัยนะที่โกที่โกหน่อย
อ่าจริงเหรอแบบที่เขาทำกัน
คือปู่จริงๆเป็นรถคุณปู่หมดนะครับพวกเนี้ย
อ่า
เรามาทำให้มันเป็นจิโกกับกับกับคืนชีพมาเป็นจิโกของ ของโลกอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า ให้มันคืนชีพมีชีวิตชีวาปกติถ้าก็ก็ปลูกสะระแหน่ไปแล้ว
ครับ ชีวิตชีวา ใช่ก็ดูสัญลักษณ์ก็เนี่ยอย่างเป็ดน้อยเป็นอะไรเราก็ทำให้มันมีน่ารักน่ารักเนี่ยนะฮะ
เป็นน้อยดูดซิก้าเหรอ
ได้ประมาณนั้นประมาณนั้น
เอ
ทำให้มันมีสีสันเกิดขึ้นมา
อืมแล้วคันนี้เคยประกวดไหม
คันนี้ไม่เคยลงครับคันนี้ยังทำไม่เสร็จเลยครับเนี่ยยังทำไม่สมบูรณ์แบบยังไม่สวยครับยังไม่สวย
อ๋อ เอาเครื่องแบบเดียวกันเนาะ
อ่าแบบเดียวกัน
อืม โอ้โห
แบบเดียวกัน
เท่มากนะพี่ แล้วอย่างฮาร์เลย์ล่ะครับ
ฮาร์เลย์
อันนี้ขาย
ขายครับ อันนี้ก็เป็น Panhead
อ่านี่ปีลึกเลยนะ
ใช่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าสอง
อ๋อหนึ่งเก้าห้าสองนี่สงครามยัง
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าสอง ใช่ ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ใช่
อันนี้ใช้ในสงครามไหมคิดว่า
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับหนึ่งเก้าสี่แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าห้าศูนย์หนึ่งเก้าห้าหนึ่งห้าสองอะไรต้องอยู่ในยุคนั้นอยู่แล้วครับ
นะ เออ อันนี้ คลัตช์มือเหรอพี่
ครับเกียร์มือคลัตช์เท้า
เกียร์มือคลัตช์เท้า
ครับ
เกียร์มือคลัตช์เท้าอ๋อ่
ใช
เอาแล้วฝั่งนั้นอะไรอ่ะเบรกเหรอ
ไหนฮะ
ฝั่งซ้าย
ใช่ เกียร์ใช่ใช่คนโบราณจะเก่งมากคนโบราณจะเก่งมาก
อ๋อมันสลับกันเหรอพี่ เออ อืม นี่อ๋อเนี่ยแคมเกียร์
ครับเกียร์
นี่
เกียร์มือ
คลัตช์เท้า
คลัตช์เท้า
คลัตช์อยู่ข้างขวา
ได้
สลับกันมั่วซั่วไปหมด
แล้วทั้งหมด
ขับไม่เป็นก็เรียบเรียบร้อยเลย
อันนี้เบรกนะนี่เบรก
อ๋อนี่เบรกอ๋อเนี่ยคลัตช์อ่าปิดนะครับ
นี่เบรก ครับ
อ่าเดี๋ยวคลัตช์อยู่ฝั่งนี้อ่าโอ้โห คือปั้นรถขายว่างั้นใช่ไหมครับพี่
ไม่ไม่ผมไม่ได้ปั้นขายอันนี้ก็
อืม
ผมขายในรถใหม่
โอเค
ครับรถโบราณได้เก็บไว้ครับ
อ๋อ ขายแต่รถใหม่
ใช่
โอเคขอโทษนะครับพี่เข้าใจผิดอ่าเออ
ขายขายรถใหม่ครับครับ เจอผมได้ที่มอเตอร์เฮดแม็กมอเตอร์เฮดลำลูกกาคลองสองและมอเตอร์เฮดลำลูกกา
อ่า
เอ้แม็กแม็กมอเตอร์เฮดพัทยาครับ
มีแบบนี้เพียบให้ดู
เยอะเยอะแยะมากครับมากมายครับ
โอเคใครสนใจอยากซื้อรถก็มาติดต่อพี่ได้
ดูที่หน้าเพจด้วยนะครับ
อ๋อขอบคุณมากคร
ครัั
บสวัสดีครับ
บขอบพระคุณมากครับครับครับ